สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาชมในคลิป EP ที่ 2 นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในโหมดของการใส่ จุกวาล์วลมนะครับผมนี่คือขั้นตอนการของติดตั้ง จุกวาล์วนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องทากาวลงไปก่อนนะฮะ เพื่อเสริมให้ผ้ามันหนานะครับนี่นะฮะ นี่นะครับนี่ทากาวไปแล้วนะครับ ก็ปล่อยให้กาวมันขึ้นใสนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้นะฮะมาใช้ความร้อนเป่าช่วยนะฮะ ขั้นตอนตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ นี่นะฮะ ส่วนจุกนะครับ ไหนขอดูจุกนะครับ จุกวาล์วนะครับ ก็จะเป็นตัวแบบนี้นะครับ ก็จะมีเกลียวเป็น2ชั้นนะครับ ภาพอาจจะเบลอๆนิดหน่อยนะฮะเพราะมันใกล้มากนะฮะ นี่นะ นี่น้องๆช่างก็ ติดกาวนะครับ ก็ต้องใช้วิธีการกดประสานงานนะครับ หรือขูดรีดให้มันติดกันนะครับ นี่นะฮะ โดยใช้ความร้อนนะครับ เป่าชโลมเข้าไปนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวน้องๆช่างจะใส่จุกให้ดูนะครับ ว่าจุกวาล์วใส่แล้วเป็นยังไงนะครับ จะแยกเป็น2ชิ้นนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ตัวที่เราสูบลมนะครับ จากด้านนอกนะครับ เข้ามาด้านในก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ตัวของด้านในประกบ นะครับ มันก็จะเป็นเกลียวนะฮะเนี่ยนะ พี่เพื่อนฮะนี่ฮะ ถ้าจะเบลอๆหน่อยนะซูมเข้าใกล้ไม่ค่อยได้นะไม่เป็นไรฮะ แล้วก็ขันเข้าไปนะครับ ขันให้แน่นนะฮะ นี่ขันให้แน่นเลยนะครับ อันนี้หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะตัวนี้ยังแน่นไม่พอนะ เดี๋ยวเราจะมีตัวขันนะครับ ขันจุกวาล์วอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวตอนที่น้องช่างเขาสูบลมเสร็จแล้วนะครับ เขาจะทำการขัน ตอนนี้เข้ามาสู่ในขั้นตอนของ นะครับ ใส่จุด ดึงของเทมโพลีนนะครับ หรือตัวที่เราจะต้องไปใส่กับตัวผ้ากระโดดนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เป็น EP ที่2นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาคอมเมนต์คลิปเรื่อยๆนะครับ สอบถามในคลิปได้นะครับ ว่า มีปัญหาอะไรยังไงนะครับ ก็มาติดต่อได้นะครับ เข้ามาคอมเมนต์มาปรึกษาได้หมดนะครับสำหรับช่างเอกนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ แรงเชียร์ให้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก็จะสร้างคลิปดีๆมีประโยชน์ให้ท่านๆนะครับ ได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้น้องๆช่างก็ มาใส่ลิ้นนะครับ ลิ้นตัวที่เราจะต้องมายึดกับตัวของผ้ากระโดดแทมโพลีนครับ ก็คือตัวที่20 เซนที่น้องเขาตัดเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ นี่นะฮะก็อัดด้วยความร้อนเหมือนเดิมครับ น้องๆก็ต้องฝึกผ่านการฝึกฝนมาทุกท่านนะครับไม่ใช่ว่าใครจะเป็นได้เลยนะครับตัวนี้ก็ผ่านการฝึกนะครับจาก ช่างเอกเนี่ยครับเป็นคนสอนน้องๆนะครับ ทำทุกอย่างก็เป็นเด็กกลุ่มวัยรุ่นนะฮะก็เป็นลูกๆหลานๆนะครับ มาอยู่ด้วยกันก็ สร้างผลงานดีๆนะครับสร้างเสียงหัวเราะกับทุกท่านนะครับ เครื่องเล่นตามตลาดนัดนะครับอุปกรณ์สวนน้ำที่ทุกท่านได้เล่นก็คือผ่านจากฝีมือน้องๆเขาทั้งนั้นนะฮะ นี่เลยนะฮะ นี่ก็กำลังใส่ลิ้นกันอยู่นะครับเดี๋ยวรอชมกันเรื่อยๆนะฮะ นี่ก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ตัดชุดอุปกรณ์ยึดนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับพวกหูยึดนะครับหูที่ไปยึดอยู่ใต้น้ำนะครับ หูปีนป่ายทุกชนิดนะครับก็ทำการตัดนะครับวาดขึ้นมาเป็นบล็อกเป็นแบบก่อนนะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะ ตัดทำกันแบบบ้านๆนะครับ ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีอะไรมากมายนะครับ นี่นะฮะ ตัดเสร็จเดี๋ยวน้องๆก็ทำการเข้าไปเย็บนะครับแล้วก็ยึดกาวนะครับเพื่อติดกับอุปกรณ์เครื่องเล่นนะครับ นะครับตอนนี้ก็ใส่ลิ้นนะครับ20 เซนใกล้เสร็จแล้วนะครับ นี่นะฮะ นี่นะก็วัดซะก่อนนะครับว่าตรงหรือไม่ตรงนะครับ ได้ก็เซ็นต่อครับ นี่นะนี่คือสู่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับที่เราจะปิดแต่ตอนนี้เราจะทับอีกนะฮะทับ3 เซนอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความมั่นใจและความคงทนนะครับ เนี่ย นี่นะครับต่อไปก็จะใส่3 เซนแล้วนะครับ ครับเสริมอีกชั้นหนึ่งครับ เพื่อสินค้าตัวนี้นี่รับประกันว่าทนทานแน่นอนนะครับเพราะทุกชิ้นที่เราดูแล1 ปีนะฮะ นี่นะ น้องๆก็ช่วยกันเต็มที่นะครับ
ข้างในต้อง พอแล้ว งั้นเอาเพิ่มความ
ตัวนี้ก็จะใส่3 เซนนะครับ ก็จะทับเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเหมือนเดิมนะครับเนี่ยออกมาก็จะเป็นลักษณะเหมือนอย่างเงี้ยนะฮะ พอยกนี้ นี่เลย นะครับอันนี้ก็สู่ขั้นตอนของการปิดแล้วนะครับ อันนี้ก็ซีลปิดนะครับปิดสุญญากาศไม่ให้มีอากาศออกได้แล้วนะฮะ นี่เลย นี่นะฮะ ขั้นตอนนี้ก็จะยากนิดหน่อยนะฮะ ก็ต้องซีลซ้ำ2 รอบเหมือนเดิมนะฮะ นี่ก็ใกล้เสร็จแล้วครับ นี่ก็ปิดจนกว่าจะครบรอบของแทรมโพลีนนะฮะ ทีนี้ก็มีไฟส่องสว่างนะครับเพื่อให้เราเห็นรอยเชื่อมได้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกมุมนึงฮะ นี่นะครับงานออกมาก็จะชิ้นประมาณนี้นะครับ นี่นะ อาจจะมีควันเยอะหน่อยนะครับแต่เราก็มีพัดลมนะครับพัดลมช่วยเป่านะฮะ นี่ก็สู่ ขั้นตอนที่2ครับก็เป็นการทับร่องนะฮะนี่นะฮะ เวลาทับมาแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยฮะ หนาๆนะครับ เป็นการปิดรอยงานนะฮะปิดงานเชื่อมนะฮะ นี่นะ เดี๋ยวเรามาชมตอนที่เสร็จอีกทีหนึ่งครับ นะครับตอนนี้ก็เข้ามาสู่โหมดของ งานที่ซีลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองสูบลมกันดูนะฮะ เดี๋ยวรอชมครับรอชม มาแล้วนะครับเครื่องสูบลมก็จะเป็นเครื่อง ไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ นะครับตอนนี้ก็สูบลมแล้วนะครับนี่ก็เริ่มลมเริ่มเข้าแล้ว เดี๋ยวมารอชมนะครับว่า ออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือขอบลมนะครับขอบลมของแทรมโพลีนนะฮะ นี่นะครับ ลมเริ่มเข้าไปแล้วนะครับ นะครับตอนนี้ขอบก็เป่าลมเต็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวจะให้น้องช่างนะครับลองเช็ดขึ้นเหยียบให้ดูหน่อยครับหนึ่งคนเลย ขึ้นเหยียบเลยครับ ดูครับความแน่นความแข็งแรงนะครับ นี่นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับกดคอมเมนต์ด้านล่างเยอะๆนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผม คลิปนี้ EP ที่2นะครับต่อไปเป็น EP ที่3ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ